ค่ะงั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรบ้างในวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวพาไปดูสวนกล้วยไม้ก่อนเลยละกัน ไปเลยจ้านะคะ ก็จะเป็นพวกหมูแดงนะคะ เป็นดอกสีแดงแล้วก็จะมีแบบจุดๆที่ดอกนะคะ อันนี้เรียกว่าหมูแดงเนาะนี่นะคะ เป็นโซนนี้ บอกไปนะคะว่าที่สวนเนี่ยปลูกเป็นไม้ม็อกนะคะ ก็จะมีแบบหลากหลายแบบมากๆเลยนะคะ ส่วนอันนี้สีขาวอ่ะ สวยมากจริงๆนะ ให้ดูเลย อันนี้คือสวนทั้งหมดเลยนะคะ นี่เห็นได้เยอะมาก อันนี้นะคะก็จะเป็นสีม่วงนะคะ หรือว่าคาลิปโซนะคะ คาลิปโซสีม่วง ก็จะตัดได้ทั้งไม้นอกและไม้ตลาดนะคะ ส่วนเนี้ยก็จะเป็นพวกไม้คาลิปโซหมดเลยนะคะ เป็นคาลิปโซสีม่วงซะส่วนใหญ่ ก็เยอะมากๆ เยอะมาก ตอนนี้กำลังรดน้ำอยู่นะคะ ตอนเช้า ผ่าน้ำมาเมื่อกี้ จะมาถ่ายตรงดงแดงนะคะ อันนี้เป็นแดงสารยานะคะ เป็นดอกแดงที่ไม่มีจุด นี่นะคะ ก็จะเป็นโซนนี้ เป็นดอกสีแดงไม่มีจุด เรียกว่าแดงสารยานะคะ สีเหลืองแบบนี้เนี่ย แบบนี้นะคะ ดวงพรนะคะ เป็นสีเหลืองไม่มีจุด ก็จะมีประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมาก ฉันก็มารดน้ำอย่างเดียวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าหลังจากรดน้ำกล้วยไม้เสร็จแล้วเนี่ย เราจะไปทำอะไรต่อ รอดูนะ ลืมจริงๆนะ คือว่าท้ายสวนอะ ต่อจาก อะไรอะต่อจากแดงสารยาไปอะมันจะมีไม้กิติอยู่นะคะ เป็นดอกสีเหลืองมีจุด อันนั้นก็สวยเหมือนกันนะ สวยอยู่อะสวยอยู่ แต่ก็ รดน้ำอยู่ไงขี้เกียจเดินไป เดี๋ยวเปียก รดน้ำอยู่ตรงนู้น หารูปเอาใน Google นะคะ เดี๋ยวไม่ก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้เนาะ กี่ไปดูสวนกล้วยไม้กันมาแล้วใช่ปะตอนนี้เวลา บ่ายโมง 16ก็ นะคะ กินข้าวค่ะ ตอนเที่ยงก็กินข้าวเนาะ ก็ดู YouTube ไปด้วย ดูช่องพี่โมนะคะ ก็เดี๋ยวมาดู อะไรเดี๋ยวรีวิวบนโต๊ะคอมแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง ขอกินข้าวกันนะคะ นี่ก็จะเป็นงานที่เราทำค้างไว้นะคะ ภูมิศาสตร์ แล้วก็คอม ดูพี่โมอยู่ น่ากินไหม <laughs> แล้วก็ถัดมาทางนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น list งานพวกกระดาษโน้ตนะคะ แล้วก็เมจิกข้างหลัง แล้วก็พวก <laughs> อันนี้ไม่ได้จัดนะ ถ่ายเลย นี่ก็พวกนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ แล้วก็มันเป็นเครื่องปริ้นนะ อันนี้เป็น พวกเทปอะไรต่างๆ เดี๋ยวมาให้ดูแล้วกัน จะให้ดูพวกเทปใช่ป่ะ ก็ มีประมาณนี้พวกดอกไม้อะไรต่างๆอ่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกเทปต่างๆนะคะ แล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ย ลายนี้น่ารักมาก เห็นปะวะ ก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะ แล้วก็เป็นพวกสติกเกอร์ต่างๆ แบบนี้ เป็นพวกอีโมจิอะไรแบบนี้ อันนี้น่ารักมากเพิ่งซื้อมาใหม่ แล้วก็จะมีกล่องข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นพวกนี้ อันเนี้ยน่ารักมาก อันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ มันติดกันอะนี่น่ารักมาก นี่ให้ดูนี่ คือว่าอันเนี้ยฉัดแกะออกมาจาก มันจะเป็นแบบนี้เอาให้ดู นี่ฉัดแกะออกจากไอ้พวกเนี้ย เพราะว่ามันยัดใส่กล่องไม่ได้ก็เลยต้องแกะแยกออกมา แล้วก็มันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะ ถ้าเราแกะแยกออกมาก็คือว่าเราสามารถแบบพอเราจะหมดแล้วเราจะไปซื้อเพิ่มอะไรแบบเนี้ย เราก็แบบมีพวกเนี้ยอยู่แล้วอะ มันก็จะไปหาซื้อแบบเก่าได้ง่าย เพราะมันน่ารักมากๆ ราคาไม่แพงด้วยนะ เดี๋ยวดูแล้วกันว่าจะทำอะไรต่อ
ก็เวลาประมาณจะบ่าย 2แล้วเนาะ ก็ หลังจากนี้ฉันก็คงต้องนั่งเคลียร์งานนะคะ เพราะว่าจะเปิดเรียนแล้วจะเปิดแล้วก็ เดี๋ยวก็นั่งเคลียร์งานนี่แหละ ไม่มีอะไรน่าจะต้องทำแล้ว เดี๋ยวก็ตอนเย็นนะคะ จะมีพี่มาบ้านก็เดี๋ยวมากินหมูกระทะกัน ก็น่าจะไม่ได้ถ่ายเนาะ ก็ น่าจะจบคลิปไว้ตรงนี้เลยนะคะ ก็โอเค จบแค่นี้แหละ บ๊ายบายค่ะ